สวัสดีค่ะ พบกับรายการออนภาวาไรตี้ฉลาดกิน ฉลาดเลือก ฉลาดแต่ง ฉลาดใช้ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ในช่วงของ On Around จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับครีมกันแดด เวชสำอางที่เป็นปัจจัยพื้นฐานสำหรับคนที่อยู่ในโรคร้อนอย่างเรานี้นะคะ เพียงแค่ขวดเล็กๆ อะไรที่ทำให้กันรังสีได้ อักษรย่อภาษาอังกฤษนะคะ ต่างๆอย่าง SPF เนี่ยหมายถึงอะไร เอาละค่ะเราไปรู้กันในช่วงของ On Around ช่วงออนภา On Around สนับสนุนโดย หมอเสงผู้นำในการพัฒนาสมุนไพรไทย ศูนย์การค้าวอเตอร์เกตพาวิเลียน เอ็มเฮิร์ฟแพ้ใจไม่แพ้ผิว
ในทุกๆวันที่สาวๆต้องเผชิญกับแสงแดดจัดแบบนี้ สิ่งที่คุณควรทำเป็นประจำคือการทาครีมกันแดด ทั้งใบหน้าและลำตัวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันรังสี UV ไม่ให้ผ่านชั้นผิวและทำร้ายผิวของคุณ แล้วคุณเคยสงสัยไหมคะว่า อักษรย่อต่างๆในผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดหมายถึงอะไรทำด้วยสารอะไร สามารถปกป้องผิวของเราได้อย่างไร แน่นอนค่ะว่าอักษรย่อที่เราต้องได้ยินบ่อยๆ คือ SPF หรือ Super Protection Factor คือค่าการป้องกันแสงแดด UVB หากคุณเคยตากแดดแล้วผิวไหม้ในเวลา 15 นาที แล้วใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF 40 หมายความว่าคุณสามารถกันแดดได้ประมาณ 600 นาทีหรือ 10 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ แต่ก็สามารถคลาดเคลื่อนได้จากกิจวัตรประจำวันของคุณค่ะ ส่วนค่า PA ย่อมาจากคำว่า Protection Grade of UVA เป็นการวัดค่าการดูดซึมของรังสี UVA ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 3 ระดับคือ PA บวก หมายถึงมีประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี UVA PA บวกบวก หมายถึงมีประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี UVA สูง PA บวกบวกบวก หมายถึงมีประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี UVA สูงสุด เพราะฉะนั้นหากคุณเลือกครีมกันแดดที่มีทั้งค่า SPF และค่า PA หมายความว่าครีมกันแดดนั้นมีประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี UVA และ UVB ค่ะ
ดิฉันเชื่อแน่ว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักครีมกันแดดกันนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงครีมกันแดดที่มีเนื้อเป็นแป้งค่ะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะของคนที่ไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะแล้วก็คนที่อยากที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆนะในการที่จะใช้ครีมกันแดดค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึง ANGLE Fairy นะฮะซึ่งผู้ที่จะมาให้ความกระจ่างก็นั่งอยู่กับดิฉันตรงนี้แล้วนะคะ คุณสกุลการไกรสอนกิติกุลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
จริงๆแล้วในเรื่องของครีมกันแดดเนี่ย หลายๆคนต้องทากัน
ทุกวันค่ะคุณมาค่ะ
นะทุกวัน นะก่อนที่จะออกจากบ้านสาเหตุก็คือว่าตอนนี้ก็อากาศหรือว่ามลภาวะหรือแสงแดดนี่มันรุนแรงมากๆเลยทีเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ครีมกันแดดของ ANGLE Fairy เนี่ยสามารถป้องกันได้ทั้ง UVA และ UVB ค่ะ
ได้ทั้งสองอย่างเลย
เพราะว่าค่า SPF เนี่ย 60 เท่า คุณสามารถอยู่กลางแสงแดดหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งได้นาน
อืม ค่ะ
โดยที่ผิวไม่แสบไม่ร้อนไม่ไหม้
อืมอืม
ค่ะ
จริงๆแล้วเรารู้จักกับครีมกันแดดในลักษณะของคำว่าครีมนี่ก็คือมันจะตัวเป็น เนื้อเป็นน้ำเป็นบ้าง
เป็นน้ำเป็นครีม
เป็นครีมบ้างออกโทนสีขาวๆบ้างคือหลายๆคนเนี่ยเวลาใช้บางทีอาจจะมีความรู้สึกว่าใช้แล้วโอ้โหหน้ามันขาวจั๊วเกินไปแต่อันนี้เนี่ยมันต่างจากครีมกันแดดทั่วไปที่เรารู้จักมันเป็นเนื้อแป้งทำไมถึงได้ทำออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ ที่แอนทำเนื้อแป้งเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยปัจจุบันเวลาออกไปทำงานก็ต้องทารองพื้นค่ะพี่ม้าแล้วต้องทารองพื้นต้องทากันแดดทาแป้งอีกมันหลายชั้นมากเลยค่ะแล้วมันทำให้หนักหน้าแล้วที่สำคัญคือเป็นคราบ
ฮะๆๆ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เหงื่อออกหรือโดนน้ำเนี่ยจะเป็นคราบแต่อันเนี้ยไม่มีคราบค่ะ
อืม อือฮึ
กันน้ำ100%ค่ะ
ค่ะที่เราพูดถึงก็อยู่ในมือดิฉันอันนี้นะคะนี่ก็คือANGLE
ค่ะ
Fairy ขวดเล็กมากๆแต่ประสิทธิภาพเป็นไงคะเนี่ย
ประสิทธิภาพสูงมากค่ะพี่ม้าเพราะว่าลูกค้าเนี่ยโทรเข้ามาคุยกับแอนเลย
อืม ค่ะ
ลูกค้าใช้กันแดดอย่างเดียวยังไม่เคยลองเซรั่มนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเป็นฝ้าแล้วลูกค้าก็บอกว่าคุณแอนทำไมเขาเป็นฝ้าน้อยลงก็คือมันบล็อกได้จริงไงคะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่า SPF มันสูงแล้วก็2กันน้ำประสิทธิภาพโดยตรงเนี่ยแอนอยากบอกให้ทราบว่ามันคือกันแดดพี่ม้า
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราออกแดดจัดทุกครั้งก็เติม3ทุก2-3ชั่วโมงเหมือนกันแดดทั่วไปแต่ว่าคุณไม่ต้องเติมแป้งแล้วไงคะ
อืม อืม อ๋อเข้าใจ
แล้วมันไม่มันคือสามารถเติมเราก็ซับเหงื่อ
ค่ะ
ให้เรียบร้อยแล้วก็เติมได้เลยจะไม่มีเป็นคราบเลยค่ะ
ค่ะที่ไม่เหมือนกับอันอื่นๆก็คือสามารถมีรองพื้นและแป้งอยู่ในนี้โดย
ผสมรองพื้นและแป้งอยู่ในนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ
เข้าใจเอาละค่ะ
แต่ที่สำคัญคือระหว่างวันเนี่ยสีจะไม่ drop เหมือน BB นะคะ
อื
ถ้าเป็น BB เนี่ยพี่ม้าสังเกตว่าประมาณสัก1ชั่วโมง2 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยจะเยิ้ม
มๆๆๆ ค่ะๆๆอาใช่ถูกต้องใช่ๆ
แล้วก็คล้ำ มันแต่อันนี้เนี่ย จะเนียนไปกับหน้าเลยอะค่ะเหมือนเราทาแป้งอะค่ะพี่ม้าแต่เราจะรู้สึกเบามากเบาหน้ามากกว่าเราทาแป้ง
ค่ะ อืม นี่ขนาดทาอยู่บน
ค่ะ
หลังมือของดิฉันนี่ก็มีความรู้สึกว่ามันเบามากๆเลยจริงๆ
เบาค่ะแต่ปกปิดค่ะเพราะเราผสมรองพื้นลงไปแล้ว
ค่ะ เออใช่นี่ไงเราลองเทียบดู
ทำให้การแต่งหน้าของคุณมันไม่ต้องหลายขั้นตอนนะคะ
ถูกต้องเอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบประหยัดเวลามากๆเลยทีเดียวนะคะกับคุณผู้หญิงที่แต่ง
และกันแสงแดดไปได้ในตัวด้วยค่ะ
ตัวใช่ อันนี้กันได้ถึง 60
60 เท่าค่ะ
SPF 60
60 คำว่า SPF 60 เนี่ย 60 ก็คือคูณกับ 30 จะออกมาเป็นจำนวนนาที
อา อ่าฮะ
ว่าคุณจะสามารถอยู่ในแดดได้นานขนาดไหน
ฮะ มันเป็นเพราะอะไรคะAngel Fairy ถึงสามารถจะทำให้เกิดความกระจ่างใสได้มันมีอะไรที่ดีกว่าอันอื่นๆอยู่ในนี้
ส่วนผสมอ่ะเราใช้หลายอย่างแต่ใช้อย่างซิลิโคนเราใช้ซิลิโคนญี่ปุ่นค่ะพี่ม้า
อืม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 
จะไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตัน
ค่ะ
เราใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพของดีทุกอย่างเวลาผสมลงไปเนี่ยก่อนที่เราจะออกผลิตภัณฑ์ต่อหนึ่งตัวเนี่ยเราจะมีการวิจัยพี่ม้ากันแดดนี่1
อืมอืม
ปีนะคะ
หนึ่งปีที่ใช้การวิจัย
กว่าจะวิจัยออกมาได้เป็นสูตรนี้จุดเด่นคือไม่มัน
อันนี้คือความพิเศษ
ไม่เป็นคราบแม้ผิวเปียกเหงื่อหรือโดนน้ำแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตัน
ฮะ อืม อันนี้ต้องเชื่อเพราะว่ามีตัวที่เป็นซิลิโคนเข้าไปอยู่ในส่วนของอันที่เป็นรองพื้นเนี่ยตัวซิลิโคนนี่มันซับน้ำมันได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกันแล้วก็นอกเหนือจาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Angel Fairy ที่จะมีครีมกันแดดเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์อันอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีเซรั่มค่ะเซรั่มใช่ค่ะ
คืออันนี้ อ่า
Angel Fairy Intense Serum เป็นเซรั่มเข้มข้น
Intense Serum อือหือ
เป็น All in one ค่ะ
นี่สีมันจะเป็นสีออกน้ำตาลอย่างนี้เลยเนาะ
นี่คือเป็นสี deoxy ค่ะพี่ม้า
อ๋อเดียวซี่เหรอ
แอนอยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่าสีไม่สวยแต่ประสิทธิภาพและคุณภาพเต็ม max ค่ะ
อืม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 
เราอย่ามองที่สีเพราะว่าอันนี้คือสีจากสารสกัดของตัวกลุ่ม arbutin จะเป็นสีนี้ค่ะพี่ม้าแต่ที่แอนเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันปลอดภัยที่สุด
ฮะ อ๋อเข้าใจ อืม
แล้วก็เห็นผลชัดเจนที่สุดแพงที่สุดค่ะ
ค่ะ อือหือ
ทุกอย่างคือมันมีแต่ของดีที่อยู่ในขวดนี้
ที่อยู่ในนี้
แล้วก็สวยง่ายๆในขั้นตอนเดียวค่ะพี่ม้า
อืมเช่นกัน
มีทุกสิ่งที่ผู้หญิงต้องการอยู่ในหนึ่งเดียวค่ะพี่ม้า
อุ้ยมีวิงวิงด้วยอ่ะ
มีอันนั้นคือเป็นทองคำค่ะ
อ้าวเหรอ
ว่าทองคำจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยด้วยค่ะพี่ม้า
อ๋อใช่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 
อันนั้นซึมเร็วนะคะพี่ม้าแป๊บเดียวมันจะซึมเข้าไปเลยแล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถทารอบดวงตาได้
ค่ะมาก อ๋อฮะ
นอกจากความขาว deoxy-arbutin นี่คือให้ความขาวนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระรอยแผลเป็นสิวที่เป็นจุดดำๆอะค่ะพี่ม้าอันนี้คือ
ค่ะ อืม
deoxy เป็นคนทำงานแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยเนี่ยก็มีสารสกัดที่ใส่ลงไปก็เป็น hyaluronic acid
อ๋อค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องริ้วรอย
อ่าริ้วรอย
เพราะฉะนั้นเนี่ยขวดนี้มีทุกสิ่งที่ผู้หญิงต้องการผู้หญิงต้องการอะไรบ้างคะพี่ม้าผู้หญิงต้องการความตึงกระชับ
อืม ความตึงกระชับไม่มีริ้วรอย
กลัวเหี่ยว อยากให้หน้าขาวใส
เนียน ขาวใสได้แน่นอน
กระชับรูขุมขนยกกระชับได้หมดเลยอะค่ะ
รูปหน้า
คือขวดหนึ่งอะครบทุกอย่าง
อืม
ถ้าเราบำรุงหน้าดีแล้วเนี่ยก็อันนี้เป็นไซส์เล็กค่ะพี่ม้า
อันนี้ อ๋ออ๋ออ๋อก็คือเหมือนกันแต่อันนี้เล็กลง
เป็นเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นไซส์ 5 ml อันนี้เป็นไซส์
ค่ะ
20 ml ค่ะ
อืมถ้าเราบำรุงหน้าดีแล้วทำไมคะ
เวลาเราทากันแดดแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องโบ๊ะแป้งแล้วค่ะพี่ม้า
เออ
ไม่ต้องโบ๊ะหนาๆเราจะดูแบบว่าสวยแบบมีสุขภาพดีห่น้าก็จะเนียนจะขาวจะใส
เออ ใช ถูกต้องอืม
เซรั่มไม่มีน้ำหอมนะคะ
อ๋อใช่เมื่อกี้ดมแล้ว
คนแพ้ง่ายที่ sensitive ก็ใช้ได้เพราะว่า
ค่ะ
deoxy เนี่ยจะคงตัวได้ดีในสภาวะที่ไม่มีน้ำหอมเรา ต้องการทำให้ใช้แล้วได้เห็นผลจริง
ค่ะ
จุดเด่นก็คือเห็นผล 100% ค่ะ
อือฮึอันนี้เป็น Intense Serum ซึ่งอยู่ในกล่องสวยงาม
Intense Serum ค่ะ เป็นเซรั่มเข้มข้นค่ะ
นะลักษณะแบบนี้นะฮะอันนี้
ประสิทธิภาพโดยตรงก็หน้าขาวใส ฝ้ากระจุดด่างดำ
โอเค
แล้วก็ริ้วรอยค่ะ
20 มิลลิกรัม
ค่ะ
นะฮะอันนี้เราก็จะเห็นอันนี้ก็คืออยู่ในกล่องอย่างนี้ด้วยเช่นกันเหมือนหนังสือเหมือน
อันนี้เป็น sunscreen ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นตัวที่เป็นกันแดดนะฮะ
อันนี้เป็น sunscreen ค่ะ
Perfect Sunscreen นะคะอันนี้นะคะก็อยู่ประ
เป็น waterproof นะคะ กันน้ำ 100%
เป็นครีมกันแดดที่สามารถจะเป็นเมคอัพได้ต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะฮะราคาเนี่ยคงจะแพงพอสมควรเลยทีเดียว
ค่ะ ก็ราคาคุ้มกับคุณภาพอะค่ะพี่ม้าเราจ่ายแล้วเราคุ้มอะเซรั่ม
อื ม
20 ml เนี่ย 2,890 ค่ะ
ค่ะ
แต่มันรวมทุกอย่างอยู่ในขวดเดียวนะคะ
อือฮึ
ก็คือเป็น all in one มีทุกสิ่งที่ผู้หญิงต้องการอยู่ในหนึ่งเดียว
ค่ะ
ส่วนกันแดดเนี่ย ค่า SPF 60 เท่า แล้วก็กันน้ำ 100% ราคา
ค่ะ
450 บาทค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยมาเนี่ยนะคะมีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับรายการนภาวาไรตี้นะคะ
ค่ะ
2 อย่างนี้นะคะพี่ม้ามีเซรั่ม
ค่ะ
20 ml กับ sunscreen นะคะ
ค่ะ
2 อย่างราคาปกติเนี่ย 3,440 นะคะ ลดเหลือ 2,900 ค่ะ
ลดเหลือ 2,000 มีการจำกัดสายนะคุณผู้ชมลดไปเกือบ500
20 สายแรกเท่านั้นนะคะ ค่ะ
กว่าบาทเลยนะคะจาก 3,440 ก็เหลือเพียงแค่ 2,900 เท่านั้นเองนะ คะ
Call Center นะคะ 0817928998 0858435303 ค่ะ
ค่ะเบอร์อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะจดไม่ทันรีบเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้เลยทีเดียวนะคะต้องขอบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นอันที่เป็น Intense Serum นะคะของ Angel Fairy หรือว่าตัวที่เป็น Perfect Sunscreen อันที่เป็นกันแดดเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยนะฮะตอบโจทย์ให้กับ ผู้ที่ใช้ได้อย่างชัดเจนมากๆนั่นก็คือทำไมประหยัดเวลานะฮะสามารถที่จะเพียงแค่ขวดเดียวเนี่ยนะฮะครอบคลุมไปหมดทุกๆเรื่องราวในเรื่องของการบำรุง แล้วก็อีกหนึ่งกระปุกเท่านั้นเองนะสามารถจะครอบคลุมไปได้ในเรื่องของการป้องกันเอาละค่ะรีบจัดการกับตัวเองให้มากให้เร็วนะเพื่อที่จะทำให้ผิวของคุณนั้นดูดีมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะเป็นช่วง On Around นะฮะแต่ว่าในช่วงหน้ามีเรื่องราวมากมายนะฮะที่จะมาฝากคุณผู้ชมแต่ว่าต้องขอขอบพระคุณมากๆนะฮะที่มาในรายการนี้มากๆเลยค่ะนำสิ่งดีๆนะมาให้เราได้ทราบกันนะฮะว่า ครีมกันแดดนั้นนะฮะมีวิวัฒนาการก้าวล้ำไปมากมายค่ะแล้วก็เราไม่สามารถที่จะขาดมันได้ทุกๆครั้งที่เราออกจากบ้านค่ะช่วงหน้าก็น่าสนใจมากๆเลยนะคุณผู้ชมคะในช่วง On Talk สักครู่ค่ะ สนับสนุนโดย หมอเสงผู้นำในการพัฒนาสมุนไพรไทย ศูนย์การค้าวอเตอร์เกตพาวิเลียน เอ็มเฮิร์ฟแพ้ใจไม่แพ้ผิว